ครับ สวัสดีครับ เสี่ยตะวันก็จะมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดครับผม นี่คือเป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือไถกลบเนาะครับเนาะ นี่คือผมใช้รถใหญ่ครับ รถไถส้มเลยไถกลบ <coughs> บ่ได้ไถแหวกออกนะครับนี่ ถ้าไถแหวกออกมันจะใช้รถน้อยหรือว่าฟานใหญ่ก็ได้ รถใหญ่ก็ได้กัน แต่ว่าผมจะไถกลบเขาเลยนะครับ ก็คือพยายามมันกลบได้สุด ครับ หนอนก็เริ่มมาแล้วครับ นี่เห็นบ่ เห็นตัวหนอนแล้วเนาะนี่ นี่ครับ ตอนนี้ฉีดอะบาเมกตินก็ตายนะครับ หลังจากคลิปสุดท้ายก็บ่ทันได้เข้ามาครับผม มื้อนี้จ้างเพิ่นมาไถให้ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งครับ เพิ่นจะไถดีบ่ แต่ว่าก็ได้สั่งงานมากับไอ้ลูกน้องอยู่ครับ ครับ นี่คือขั้นตอนไถกลบนะครับ เห็นบ่ เฮาไถเบิดทุกหม่อง เก็บแป๊บออก เฮาวางเป็นระบบก็คือเก็บออก มันก็ง่ายครับผม เหมือนจะมีกูดนะครับนี่ หรือว่าหนอนลง แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งก่อนครับ เพราะว่าบ่ทันได้มาฉีดยานะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้มาฉีดยา น่าจะเป็นมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าแมลงก็เริ่มจะลงแล้ว ไถกลบแล้วเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเบิ่งขั้นตอนนี้เนาะ ครับ นี่คือเคลียร์ดินถมหญ้าครับ ง่ายๆ เลย บ่หาแต่ขุดก็ได้ครับ เฮาย้านมันถืกฮากถืกหยังมัน เฮาเคลียร์กลบๆ ไปเรื่อยๆ ขึ้นบ่ทันครับ บ่ต้องห่วง แล้วเลยล่ะบาดนี้ นะครับ มันกอดไต่เงาหน่อยหนึ่งนำแหน่ก็ได้อ้าย เพราะว่าลมพัดมันอาจจะหักนะครับ มันจะเข้าฤดูหนาวนะครับ มันก็จะมีลม แล้วก็คือถมโคนมันขึ้นนะครับ ฮากมันจะป่งขึ้นมาใหม่ นี่แหละครับ ส่ำนี่แหละครับ นี่ ง่ายๆ ไปเลย บ่ต้องซีเรียส ครับ ไถแล้วก็ให้กลบให้ไวนะครับผม มันก็จะทันกันเป็นอายุเดียวกันนะครับ หม่องใดเอาหุ่นก่อนกลบก่อน มันก็สิงามตั้งโตก่อน มันก็จะช้า เฮาก็เฮ็ดอย่าให้มันลื่นกัน 3-4 มื้อก็ให้แล้วนะครับ ถ้าแรงงานเฮาบ่พอ เฮาก็ต้องจ้างนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ทัน ครับ นี่ครับ เบิ่งสังเกตใบสังเกตหยังเนาะครับ คือได้ฉีดฮอร์โมนเทื่อหนึ่งกับยามื้อนั่นละที่ผมลงไป เดี๋ยวก็น่าจะบ่เกินมื้อหรือ 2 มื้อนะครับ ถ้าว่างก็จะได้เข้ามาฉีดนะครับ มันก็จะมีหนอนลงแหน่ ส่ำนี้ก็บ่ต้องซีเรียสครับ ครับ มาเช็คเบิ่งนะครับ ว่ามันไปได้ส่ำใด กลับมาเบิ่งขั้นตอนไถหญ้าแล้วก็กลบนะครับ บางคนเฮ็ดบ่เป็นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ